ใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ระหว่างฮิปโปกับแรดขาว สัตว์ทั้งสองตัวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ พวกมันเป็นสัตว์กินพืช และพวกมันทั้งสองตัวมีลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน และแน่นอนอย่างที่เรารู้กันดี พวกมันทั้งสองตัวเป็นสัตว์ที่มีผิวหนังหนามาก ฮิปโปโปเตมัส หรือที่เราเรียกกันว่าฮิปโป เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ มีถิ่นกำเนิดในแถบแอฟริกาตอนใต้ มีลักษณะเด่นก็คือมีปากที่กว้าง และมีฟันที่มีขนาดใหญ่มาก โดยฮิปโปถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ดุร้าย และอันตรายที่สุดในแอฟริกาเลยก็ว่าได้ แรดขาวเป็นแรดสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน พวกมันประกอบไปด้วยสองสายพันธุ์ย่อย นั่นก็คือแรดขาวใต้และแรดขาวเหนือ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ในปัจจุบันแรดขาวเหนือที่ยังมีชีวิตอยู่ เหลือเพียงสองตัวในโลกเท่านั้น ซึ่งเป็นแรดขาวเพศเมียสองแม่ลูกที่มีชื่อว่านาจินและฟาตู โดยพวกมันอาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในเคนยา แรดขาวเหนือเพศผู้ตัวสุดท้ายได้ตายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ทำให้ในปัจจุบันแรดขาวเหนือถือว่าเป็นสัตว์ที่มีโอกาสสูญพันธุ์สูงมาก พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปแล้วฮิปโปจะมีความยาวระหว่าง สิบจุดแปด ถึง สิบหกจุดห้า ฟุต หรือประมาณ สามถึงห้า เมตร และสูงประมาณ ห้าจุดสอง ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร ส่วนในเรื่องของน้ำหนักตัวผู้จะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม ในขณะที่ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่า จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมเท่านั้น ฟันของฮิปโปมีขนาดใหญ่มาก โดยมันสามารถยาวได้มากถึง ห้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว ตา หู และรูจมูกของพวกมันจะอยู่บริเวณส่วนหัว ทำให้ฮิปโปสามารถมองเห็นได้ในขณะที่ลำตัวของมันจมอยู่ใต้น้ำ เยื่อใสที่ปิดตาทำให้ฮิปโปมองเห็นใต้น้ำได้อย่างชัดเจน พวกมันยังสามารถปิดรูจมูกและกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานถึง ห้า นาที ฮิปโปจะหลั่งสารของเหลวสีแดงซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเลือด โดยสารที่มันหลั่งออกมานี้จะปกป้องผิวจากการถูกเผาจากแสงแดด และทำให้ผิวหนังของมันชุ่มชื้นขึ้น แรดขาวส่วนใหญ่จะมีความยาวระหว่าง สิบถึงสิบหก ฟุต หรือประมาณ สามถึงห้า เมตร มีความยาวสูงถึงไหล่อยู่ที่ ห้าถึงหก ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดแปด เมตร ส่วนในเรื่องของน้ำหนักนั้น ตัวผู้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ส่วนตัวเมียจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กิโลกรัมเท่านั้น สีผิวของพวกมันจะเป็นสีเทา โครงร่างของมันมีลักษณะเป็นโคกเด่นชัด หัวห้อยลงต่ำกับพื้น โดยพวกมันจะเงยหน้าขึ้นเมื่อมันตื่นตระหนกเท่านั้น แรดขาวมีเขาสองเขาที่ปลายจมูก เขาที่อยู่ด้านหน้ามักจะมีขนาดใหญ่กว่าเขาด้านในมาก โดยมันสามารถมีความยาวได้ถึง หนึ่ง เมตร จมูกของมันค่อนข้างกว้าง ปากเป็นเหลี่ยม และแรดขาวมีขนที่หู ปลายหาง และขนตาเท่านั้น พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน ปัจจุบันฮิปโปสามารถพบได้เฉพาะในคองโกตอนเหนือ แอฟริกาใต้ ยูกันดา แกมเบีย แทนซาเนีย ซูดาน โซมาเลีย เคนยา และเอธิโอเปียเท่านั้น ฮิปโปสามารถอาศัยอยู่ในแทบทุกที่ที่อยู่อาศัยที่มันมีน้ำและหญ้า ซึ่งปัจจัยสองอย่างนี้จะทำให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในระบบนิเวศ โดยฮิปโปมักจะพบในทุ่งหญ้าสวรรณาและในป่าไม้ แรดขาวมีสองชนิดย่อย แรดขาวใต้อาศัยอยู่เกือบเฉพาะในประเทศแอฟริกาใต้ ส่วนแรดขาวเหนือพบในหลายประเทศในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาตอนกลาง ปัจจุบันแรดขาวเหนือได้สูญพันธุ์ไปแล้วในพื้นที่ตามธรรมชาติ โดยเหลือเพียงสองตัวในเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่าในเคนยาเท่านั้น โดยทั้งสองชนิดย่อยมักอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าและทุ่งหญ้าสวรรณา พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร ฮิปโปเป็นสัตว์กินพืช มันมักจะกินหญ้าสั้นเป็นหย่อมๆใกล้แหล่งน้ำ อย่างไรก็ตาม พวกมันต้องเดินทางหลายไมล์เพื่อหาอาหาร หูของพวกมันจะช่วยให้พวกมันได้ยินเสียงผลไม้ตกลงมาจากต้น ในขณะที่การดมกลิ่นจะช่วยให้พวกมันดมหาอาหารได้ โดยเฉลี่ยแล้วฮิปโปจะกินอาหารประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัมในแต่ละคืน และตามข้อมูลของ National Geographic หากพวกมันมีอาหารไม่เพียงพอ ฮิปโปสามารถเก็บอาหารไว้ในท้อง และอยู่ได้นานถึง สาม สัปดาห์โดยไม่กินอะไรเลย ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจประการหนึ่งเกี่ยวกับแรดขาว ก็คือแรดขาวเป็นสัตว์กินพืช และมันสามารถกินพืชที่เป็นพิษต่อสัตว์อื่นได้ ถ้าไม่ใช่เพราะแรดประเภทนี้ ที่ราบแอฟริกาคงจะเต็มไปด้วยพืชพิษมากมาย เนื่องจากแรดขาวมีปากที่กว้าง ทำให้มันสามารถกินหญ้าได้อย่างรวดเร็ว และพวกมันสามารถอยู่ได้ สี่ถึงห้า วัน โดยไม่กินน้ำเลย พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร ฮิปโปเป็นสัตว์สังคม พวกมันอาศัยอยู่เป็นฝูง โดยจะมีฝูงละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว อาจจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียปะปนกันไป แต่ก็มักมีตัวผู้ที่โดดเด่นเพียงตัวเดียวในกลุ่มเท่านั้น ตัวผู้ที่โดดเด่นมักจะปกป้องอาณาเขตของมัน ทั้งจากฮิปโปตัวอื่นและผู้บุกรุก เช่นมนุษย์ จระเข้ และสิงโต และเพื่อรับมือกับความร้อนของทุ่งหญ้าสวรรณาในแอฟริกา ฮิปโปจะใช้เวลาในตอนกลางวันไปกับการแช่น้ำซะส่วนใหญ่ แรดขาวมักจะจมอยู่ในโคลน ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้ร่างกายของมันเย็นขึ้น ทั้งยังเป็นการป้องกันแสงแดดที่ดีมาก รวมไปถึงการป้องกันตัวจากแมลงด้วย แม้จะผิดกับขนาดตัวที่ใหญ่ของมัน แต่แรดขาวนั้นสามารถวิ่งได้เร็วมากถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงสร้างทางสังคมของพวกมันจะขึ้นอยู่กับอายุและเพศ แรดตัวเมียจะอาศัยอยู่เป็นฝูงพร้อมกับลูกหลานของพวกมัน และเมื่อโตเต็มวัยแล้ว ตัวผู้ก็จะออกจากฝูงและอยู่อย่างโดดเดี่ยว และก็ถึงเวลาสำหรับการต่อสู้ หากสัตว์ขนาดใหญ่ทั้งสองตัวนี้มาเผชิญหน้ากัน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ สัตว์ทั้งสองตัวมีอาวุธที่เก่งกาจ ฮิปโปนั้นมีฟันเคี้ยวที่มีขนาดใหญ่ และมีแรงกัดที่มากมหาศาลอีกด้วย ในขณะที่แรดขาวก็มีเขาที่ยาวและแหลมคม ซึ่งเป็นอาวุธที่พร้อมจะแทงทะลุทะลวงคู่ต่อสู้ของพวกมัน แน่นอนว่าสัตว์ทั้งสองตัวนี้มีขนาดและน้ำหนักค่อนข้างใกล้เคียงกัน ดังนั้นเรื่องที่เราจะนำมาตัดสินในวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้นั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยว่าปกติสัตว์เหล่านี้มักจะไม่ค่อยสู้กัน แต่ถ้าเกิดการต่อสู้ขึ้นจริงๆ แอดขอแบ่งการต่อสู้ออกเป็นสองเงื่อนไขละกันค่ะ เงื่อนไขแรกก็คือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นบนบก ก็ต้องบอกเลยว่าแรดขาวนั้นค่อนข้างมีโอกาสชนะมากกว่าฮิปโป เพราะแรดขาวนั้นมีดีในเรื่องของความเร็วเมื่ออยู่บนบก มันวิ่งได้เร็วกว่าฮิปโป แถมยังมีเขาที่แข็งแรงและแหลมคม ที่อาจใช้แทงผิวหนังของฮิปโปให้ทะลุได้ ดังนั้นบนบกแรดขาวจึงมีโอกาสชนะมากกว่า แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฮิปโปจะแพ้เสมอไป เพราะฮิปโปนั้นมีแรงกัดที่มากพอที่จะสร้างความเสียหายต่อแรดขาวได้เช่นกัน ต่อไปเงื่อนไขที่สองก็คือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในน้ำ เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเดาได้ว่า สัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเกือบตลอดเวลาอย่างฮิปโป น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่าแน่นอน เรียกได้ว่าแรดขาวแทบไม่มีโอกาสชนะเลยด้วยซ้ำ หรือถ้ามีก็คือมีน้อยมาก ฮิปโปใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ นั่นแปลว่ามันจะคุ้นชินกับการเคลื่อนที่ในน้ำ และจะต้องมีประสบการณ์ในการล่าสัตว์และต่อสู้ที่ดีกว่าแรดขาวแน่นอนเมื่ออยู่ในน้ำ ผลสรุปก็คือ สัตว์ทั้งสองตัวมีโอกาสชนะทั้งคู่ โดยผลการแพ้ชนะจะขึ้นอยู่กับขนาดตัว ความพร้อมของร่างกาย และที่สำคัญก็คือสถานที่ที่ใช้ในการต่อสู้นั่นเอง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ